พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเลือกเอาควายไปเลี้ยงพี่น้องเฮาผู้ใดหาแม่ใหญ่ๆนะครับอ่างๆเนื้อหนังดีๆนะครับ เบิ่งพี่น้องเฮานะครับแล้วก็มีแม่ลูกนะครับ เพิ่นสิเปิดจักตัวจักรายการนะครับราคาสิเป็นใดมาหูจักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวครับ
ผมสร้างบัตรครับบ้านวังทองตำบลห้วยเตยอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคามครับ
โอ้วังหันนี่งานแอร์ยังจังเลยดิครับ
ครับผมได้ห่างหายไป
ป้าปีว่าเป็นแป๊บพ่อปีสิเหรอ
พ่อปีผมนะครับเป็นปีผมนะครับ
ปีที่เนาะ โอ้ห่างหายเป็นปีแล้วพี่น้องเด้อนะครับกับสร้างวัดนะครับ นี่เลยพี่น้องเฮานะครับวันนี้เขามียักรายการครับ
มี อ่าแม่แยกลูกครับกับแม่โคแม่ลูกครับ
แม่อยากลูกกับคมแม่ลูกเนาะ
ครับ
นะครับเอาเบอร์โทรไปต่อนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
หนึ่งสองเก้าเจ็ดครับ
หนึ่งสองเก้าเจ็ดพี่น้องเฮานะครับสองรายการเนาะ
ครับ ครับ
เอาเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์ด้วยนะเบอร์นี้เนาะ
แมนครับ
เบอร์โทรเบอร์ไลน์เด้อพี่น้องเด้อนะครับเอามาเบิ้งรายการแรกเลยแม่ใหญ่ๆอ่างๆเลยเอารายละเอียดมาเลยครับนี่
อ่าแม่แยกลูกครับ
แม่
ได้สองสามมือนี่แหละเพิ่นมาสนเข้าลูกไปแล้ว
โอ้ ป้าโถ
สูงร้อยสามสิบแปดบวกลบครับ
ร้อยสามสิบแปดบวกลบนะครับเนาะ
ครับผม
นะครับ โอ้คง
อ่างไง
เป็นควายเป็นควายถือว่าเป็นควายดูกหมูเนาะ
หนา แมนครับ
เพิ่นเอิ้นเนาะ นะครับ นมกำลังไข่เลยอยู่ถอยหลังยังไงครับ
น้องกำลังไข่เลยเพิ่นกำลัง
ขอเบิ่งฐานเพิ่นจังน้อยครับ
กำลังวนหาลูก
ขอเบิ่งฐานเต่าอู้พุ่นนะพี่น้องเฮานะครับพวนนะ
หยุดหยุดดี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 
พี่น้องเฮานะครับนมไข่ๆเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับเป็นควายยาวควายเลิกดีเนาะ
ครับ
ยกเชิดดีนะครับหน้าตาสวยเลยพี่น้องเฮา นี่นะครับสูงร้อยสามสิบแปดบวกลบ
ครับ
ตัวนี้เฮาเปิดไว้เจ้าบาทครับเนี่ย
เปิดไว้สามหมื่นสามพันครับผม
ไม่ แต่เนื้อกันสิว่าเกินนี้อยู่เลย <laughs> นี่ยังไงนี่ พี่น้องเฮานะครับสามหมื่นสามพันบาทนะครับเป็นราคาเปิดราคาห้องกันซื้อเนาะ
ครับ
ต่อได้อีกเนาะ
ต่อได้อยู่ครับต่อได้
ต่อได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาส่งให้บ่จักร้อยโลจักหยังนี่ส่งให้ได้บ่
ส่งได้ครับ
ส่งได้อยู่เนาะ
ครับผม
นี่นะครับส่งให้ได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับกะกะบ่ได้ว่าเปิด
ถอยถอยไปนะ
เปิดอันนี้เนาะเอาตามเนื้อผ้าเนาะ
แมนครับเปิดตามเนื้อผ้านี่ละ
แต่ว่าต้นโตดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับเป็นแม่แยกลูก
ครับ
เฮาเฮาผสมไปครับนี่
ยังครับ
ยังผสมเนาะ
แมนครับ
ยังผสมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ยังท่านผสมเด้อ
นี่เอาตรงๆเลยเนาะ
แมนครับ
ตรงๆเลยถึงพี่น้องเฮาแต่ว่าถ้าผู้อื่นนี่เพิ่นก็สิว่าผสมผ่านรอบสิบห้ามื้อสิบหกมื้อเพิ่นก็ว่าไปนะครับแต่อันนี้คือตรงๆเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่เป็นแม่แยกลูกเนาะ
แม่อยากลูกครับ
แม่แยกลูกพี่น้องเฮาเบิ่ง นี่พี่น้องเฮานมไข่เลยนะครับนมไข่นมใหญ่หัวนมใหญ่ดีเนาะ
นมยังไข่อยู่เลยหัวนมใหญ่
แข้งขาต้นตัวลำชิงดีครับหนาเลิกเลยพี่น้องเฮา
ยำอีกหน่อย
พวนนะ มาเบิ่งหน้าตาเพียงน้อยหันหน้าเพิ่นจังน้อยครับผมถ่ายได้ด้านเดียวเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามัน โอ้วงเขางามตัวนี้ไหม
ของเขางาม
ปาด เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วนี่เหรอ
ตัวที่สองแล้วครับเพิ่นเอาไป
อืมคันแม่นติดบัดนี้ก็ตัวที่สามเนาะ
ถ้าไปผสมอีก แมนครับ
ปาดตัวพี่น้องเฮาเอาผู้ใดอยากได้พอได้ไปใส่เอาพี่น้องเฮานี่เพิ่นบอกตรงๆเลยเพิ่นขึ้นไปนี่ครับนี่ไปสัตว์ไป
เป็นสัตว์แล้วเที่ยวนึงแล้วล่ะครับแหงผมแหงบ่ได้ผสม
อืม
กะผู้ใดไปผู้ใดมักกะไปจัดเองเลย
อ๋อมากพอได้ก็ใส่เองเลยเนาะ
แมนครับ
เอาตรงๆเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่ต้องบ่ต้องตัวกันพี่น้องเฮาเอาแบบนี้เลยพี่น้องเฮาพูดนะโอ้ตัวนี้ส่งดีหลายพี่น้องเฮานะครับเอิกไงเนาะ
เอิกไงเอิกเผาไงเรียบดี
แข้งขาดีพี่น้องเฮาลูกเพิ่นงามบ่ครับ
ครับ งามครับเพิ่นก็ว่าสิเอาไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับ
อ๋อตัวผู้เนาะ
แมนครับตัวผู้
อ๋อลูกตัวผู้พี่น้องเฮาเพิ่นเอาไปเป็นพ่อพันธุ์บุญละพี่น้องครับ
เพิ่นว่าเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงเพิ่นวาจั่งสิล่ะเพิ่น
อืมก็เลยแยกขายเพิ่นเนาะ
แมนครับ
ปาดพี่น้องเฮา หนาเลิกนะครับตัวนี้ บุ้ย พูดนะ
หยุดหยุดหยุด
เอาดึงไปไปนะครับเอาได้เอาถ่ายมาจังน้อยไปเนี่ย
เอาโชว์ไทยเฮาโชว์ไทย
โชว์ถ่ายโชว์ถ่ายจังน้อยนะครับโชว์หน้าโชว์โชว์ขางโชว์หน้าแล้วก็โชว์ถ่ายจังน้อยนะครับ
ยางยางโชว์ไทยโชว์ไทย หยุดหยุดหยุด
โอ้หุ่น
หยุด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 ดีดี
จิ้มหมูอย่างดีพี่น้องเฮา นมกำลังไข่เลยพี่น้องเฮานี่นะครับแสดงว่าเพิ่นแยกลูกออกไปไม่ไหมตัวนี้ครับเนาะ
แม่นครับได้สามมือนี่ละ
โอ้เนี่ยพี่น้องเฮานะครับ
หยอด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 
เอาพื้นที่พอดีปานไหนเด้อพี่น้องเด้อคู่ขาจังน้อยนะครับ
แม่นครับย้ำมาอีกจังน้อยมาอีกจังน้อยอีกจังน้อย ย้ำอีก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 มา
ไปลาขึ้นไปขึ้นไปยังขึ้นไปเออมันตกหลุมมันบ่เห็นเล็บเห็นหยัง
ย้ำมาย้ำมาย้ำมา ย้ำอีกหยอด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 ย้ำอีกเบิ้ง
โอ้ยกอดบ่กอดเสียเขาเนาะ เสียกเงาโพดเนาะ
เสียงเงาโพด
อันนี้คือเขาเลี้ยงเลี้ยงแบบว่าเขาผูกเงาผูกธรรมชาติเล่นบ่
แมนครับ
โอ้เลี้ยงธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับ
ย้ำมาย้ำมา ย้ำมาเร็ว
เอา พูดนะ ยกกายดีนะครับเอิกใหญ่ไหลกว้างดีเป็นควายดูกหมูแต่เนื้อนี่ผมกับพี่น้องตีเอาเนาะให้พี่น้องตีเอาซะเพราะว่าไทยเฮาตีเอาเป็นหรอกเนาะ
ตีบ่เปลี่ยนหรอกครับ
<laughs> สามหมื่นสามพี่น้องเฮานะครับ
สามหมื่นสามพันบาท
ผมก็ว่ามันแต่เปิดมานี่ก็
ราคาต่อรองได้เด้อครับ
ให้พี่น้องคิดเบิ่งเอานะครับเบิ่งหลายๆหมองหลายๆบอลนะครับต้นตัวลำชิงย่างเง่าเลยนะครับพวกน่ะ โอ้เอาแต่ตีเนื้อผมก็ว่ามัน ได้อยู่ที่นี่ไหมเหรอเกินอยู่ที่นี่ไหมเหรอ
เอ้าสิบ่ได้อยู่บ่
โอ้ คุณแม่
เดี๋ยวแต่ผู้มักเลย
แต่ว่าขาใหญ่ดีเนาะ
ขาใหญ่ครับมีกำไรขาพร้อม
เป็นควายหึกดีนะครับ อัตลักษณ์มีงามนะครับหนาตึ๊บเลยพี่น้องเฮาพวก อันนี้เลี้ยงหญ้าล้วนเลยครับนี่
เรื่องหญ้าล้วนครับหญ้าธรรมชาติล้วน
อืมเพราะว่าช่วงนี้เฮาหญ้าหลายเนาะ
แม่นครับ
หญ้าพอมีกินนะครับพี่น้องเฮาอีกน้อยเกี่ยวเขาพี่น้องเฮานี่แห้งสิคักครับพูดนะ ป๊อดสี่เหลี่ยมพื้นผาเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้งามคักนะครับตำนี้ไม่มีเนาะ
บ่มีครับประกันตำหนิเด้อครับ
นี่ประกันตำนี้นะครับหางดงหางดอกนะครับ ขาถกขาถอนนะครับภายนอกที่เฮาเห็นเนาะ
ภายนอกที่เราเห็นประกัน
นี่นะครับพี่น้องเฮา เอา มักพอได้ไปใส่เอาพี่น้องเฮานี่นะครับ
มักพอได้ไปใส่เอาเลยนี่
เหมาะสำหรับผู้ที่เอาไปเลี้ยงนะครับมีพอคุ้มฝูง
ทำอีกไหม
นะครับหรือว่าอยากได้ไปไปเป็นแม่พันธุ์นะครับเอาไปพัฒนา นี่พี่น้องเฮาได้การเลยแม่นี่ใหญ่ยาวนะครับสามหมื่นสาม
มือสามหมื่นสามพันบาท
ห้องก็ซื้อ
ราคาห้อง
ต่อได้
ต่อได้
ส่งให้ฟรีร้อยโล
ครับต่อขึ้นก็ได้ขันอยากต่อขึ้น
นะครับ ใครกันจะให้หลายก็ต่อขึ้นเนาะ
อยากได้ไรก็ต่อขึ้น
โอ้ได้การอยู่ เอาคันผู้ใดไปต่อลงกับสามสิบห้าก็ขายได้เนาะ
แมนครับ
ไปเพิ่งตัวต่อไปเฮาแน่นอนขนาดพี่น้องเฮา โอ้หน้าตาดีได้อพี่น้องได้อพุ่นน่ะหูเชื่องดีนะครับเบิ่งนี่นี่ครับเพิ่นก็ผูกเลี้ยงสีเลยพี่น้องเฮาเนี่ย
เฮ็ด นี่ก่อน
เนี่ยงามดีงามดีได้การได้การ เอาพี่น้องครับบัดนี้เบิ่งชุดที่สองนะครับเป็นโค้มเนาะชุดนี้เนาะ
เป็นโคมครับ
เอาละเอียดมาเลยครับ
เป็นแม่ลูกตัวเมียนะครับผม
แม่ลูกลูกตัวเมีย
ครับแม่สูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบ
แม่ร้อยสามสิบเจ็ดนะครับบวกลบพี่น้องเฮา
ครับลูกเป็นลูกของอ่าเงินดีครับพอเงินดี
โบโทโอ้สมพอมันขายไงขนาดเนาะ
ครับ
ลูกสาวเนาะ
ลูกสาวเงินดีครับอ่า
ลูกสาวเงินดีพี่น้องเฮาขาทึมเลยนะครับขาทึมเลย
ครับ อายุ หาเดือนนี่แหละครับ
ประมาณหาเดือนแม่ผสมไปครับนี่
แม่ ท่านได้ผสมนะครับ
แม่ท่านได้ผสมเนาะ
ครับ
นี่นะครับเอาเอาตรงๆอีกแล้วพี่น้องเฮานะครับถือว่าได้การอยู่นะครับเอาราคามาเลยเนี่ยเอาโคมแม่ลูกเนี่ย
โคมแม่ลูกเปิดไว้สี่สิบเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันบาท
ครับ
ห้องเนาะ
ราคาห้อง
ต่อได้หลายป่ะครับเนี่ย
ก็ต่อได้อยู่ครับ
ต่อได้เนาะ
ครับ
ส่งให้ฟรี
ส่งให้ฟรีครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับเบิ้งเลยพี่น้องเฮาลูกตัวเมียแต่ว่าขาลูกนี่ใหญ่ก็ขาแม่พี่น้องครับตอนนี้
ครับ เทียบกันเลยกับขาเมีย
<laughs> ปาดสี่เดือนกว่าหาเดือนเนาะ
ครับ
หนังหลายพี่น้องเฮาลูกสาวเจ้าเงินดีพี่น้องครับเอาให้พี่น้องเบิ้งคักๆเลยพี่น้องเฮาบู๊ยพี่น้องครับ
เงาเขาบอกไง
ดอกเขานะครับเงาเขา ขานี่ที่เนาะคักเนาะ
ครับ
เป็นควายขาทึมพี่น้องเฮานะครับต้นตัวลำชิงเบิ้งเอาเลยพี่น้องเฮาคุณแม่เพิ่นได้ยักลูกแล้วครับเนี่ย
แม่เป็นแม่ถ้าลูกแรกนี่แหละครับลูกแรกเพิ่น
อ๋อลูกแรกเนาะ
ครับ
นี่นะครับลูกแรกยางน้ำกลนเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งเอาเลยนะครับ
ครับ
โอ้เพิ่นเป็นสัตว์ไปนอนนี่ครับเนี่ย
เพิ่นเป็นสัตว์เหรอดิครับเทียหนึ่งเหรอดิ
ถ้าว่าผู้ใดมักพอใดก็ไปใส่เอาเนาะ
ครับให้ไป
อันนี้คือบอกตามตรงพี่น้องเฮานะครับ
ให้เห็นเห็นตัวลูกแล้วขันมักตัวใดว่านี่ก็ไปใส่เอาเลย
ใส่เอาเลยพี่น้องเฮาแต่ว่าขาใหญ่นะครับขาหลังเหยียดครึ่งหนึ่งเลยเบิ่งเลยนะครับเดี๋ยวถ่ายลูกซะก่อนพี่น้องครับ
ครับ โอ้ แม่งไร
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งถ่ายเบิ่งหางเพิ่นนะครับ พุ่นนะ แข้งขาเรียบเรียบนะครับ เบิ่งต้นตัวลำชิงยาวดีเนาะ
ยาวดีครับ
เป็นควายเลี้ยงธรรมชาติ
เรื่องธรรมชาติครับ
โอ้
<laughs> เบื้องหลวดมันยังขนแดงๆอยู่เลยมัน <laughs> นอนตม <laughs> น้ำค่ำ
นี่นะครับเบิ้งเลยพี่น้องเฮา ต้นตัวลำชิงถือว่าใส่ได้นะครับแต่ว่าให้ลูกนี่ให้ว่าถือว่าเป็นแม่ส่งลูกอีกแม่หนึ่งเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ขาลูกให้พี่น้องเบิ้งเอานะครับ ขาลูกนี่ใหญ่ก็ขาแม่แล้วในตอนนี้นะครับ
แต่เป็นสาวนี่ซื้อมาหกหมื่นหุ่นนี่นี่
แม่เนี่ย
เมียน <laughs>
ซื้อท้องทีนี่ โอ้ซื้อซื้อตอนซื้อมาตอนท้อง
ครับ
โอ้เลี้ยงโดนตัวนี่
เรื่องโดนหนูดิ
บาทซื้อมาหกหมื่นตะกี้
เมียน
บัดนี้ จะมาห้องนี่ก็ได้กำไรหลายบาทตัวนี้
<laughs> ได้หลายบาทแล้ว
รอดพื้น <laughs> พี่น้องเฮานะครับเอาเฮากับตามยุคตามสมัยเนาะแต่ว่าสมัยตะกี้นี่ตอนที่มันท้องก็สิเฮาซื้อมาหกหมื่นก็สิน่ามีกำไรอยู่ตอนนั้นเนาะ
ครับ แม่นครับ
อืม
เฮาก็อยากเห็นลูกมันเนาะ
อืม บัดนี้เห็นเลย <laughs> เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
โอ้นี่เตียนเพิ่นซาว่ามันไปยองเขาเพิ่นคักๆตัวนี้ดิ
นี่ละ นั่นนั่น มาแม่มาแม่
ไปแล้วพี่น้องเฮาไปแล้วนะครับ
มาแม่
โอ้สมัยสมัยนี่รู้ได้ดิพี่น้องเฮานี่รุดได้ดินี่ครับนี่รุดไปป้าเขาดินี่ ป้าเอาเบิ่งแม่คักอยู่เท่านั้นครับ
ไอ้อีกโอ้แต่ก่อนแม่เพิ่นก็เป็นควายงามนี่ล่ะเบิ่งบักวินโลดบักวินกระดูกแล้วนี่
อืม เบิ่งเอาเลยนะครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งหมักวินกับจักเนาะ
แม่น
นี่นะครับ
มาอีกจักหน่อยยืนดีๆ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 
หมักวินกระดูกนะครับเบิ่งเอาเลย
ยืนดีๆ
ถ้าควายธรรมดามาหน้าก็สิเป็นหมักหมักวินยางสีเหลืองเนาะ
แม่นครับ
หมูซื้อน้ำตลาดตะลี่เนาะแต่หมักวินเนี่ยก็บอกง่ายๆพี่น้องเฮาก็อยู่ในราคาประมาณร้อยกว่าบาทสองร้อยนะครับ
ครับ
เบิ่งเอานะครับเนี่ย เอาต้นตัวลำชิงแข้งขาเรียบเรียบดีตำนี้บ่มีเนาะ
ตำนี้ว่ามีครับประกันตำนี้
เอาขอเบิ่งหน้าจักหน่อยครับหันหน้ามาจักหน่อย
ไงโอ้
คนเขาใหญ่ดีพี่น้องเฮา
คนเขาไงเลย
เบิ่งเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับ
ไงไงไงพี่เฮ้ย
โอ้ โอ้ย ให้ว่าใส่ถุงเท้าขาวนี่กำไรหน้าหลังนี่ครบดีครับเนาะ
ครบครับครบครับครบเลย
ครบเลยนะครับครบเลยอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับตาเต็มของย่างไงตาเต็มเกี่ยมจำข้ออ่องถุงน่องขาวพี่น้องเฮาทางเขาเปิดที่เขาขอถ่ายหน่อยครับหมุนถ่ายมาเลย นี่ละหมุนถ่ายมา
มันถ่ายไปเรื่อยมันถ่ายไปเรื่อยมันถ่ายผุนมันถ่ายผุน
หูเชื่องดีเนาะ
หูเชื่องดีครับ
จืดเป็นว่าตัวนี้
จืด
เบื้องในลักษณะแล้วนะครับจืดนะครับ
จืดครับหยุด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 เออ
เอาเบื้องเอาพี่น้องเฮานี่นะครับ โอ้ อ้างดีพี่น้องเฮาผมนึกว่าจะควายทองแล้วนะครับ <laughs> โอ้ ห่วย เพื่อเพื่อทองเลย <laughs> กันมีพอพันนี่ทองดิเนาะ
ฉันมีว่าพันแม่นทอง
อืมเบิ่งเอาเลยพี่น้องเฮานะครับตัวตัวลำชิงดีๆพี่น้องเฮานี่ถือว่าใส่ได้อยู่สี่หมื่น เจ็ดพันบาท
สี่หมื่นเจ็ดพันบาท
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทเป็นราคาเปิดราคาห้องนะครับ จันตีแล้วซ้ำ ซ้ำแม่สามหมื่นลูกหมื่นกว่าบาทพี่น้องเฮา <laughs> เอานี่พี่น้องเฮาแม่สามหมื่นลูกหมื่นกว่าบาทนะครับพี่น้องเฮาแต่ว่าถ้ามันตีกันดีๆอีหลีก็สิลูกก็สิขายแพงก็แม่นะครับเพราะว่า มันมีเสือมีสายแล้วเนาะ
แมนครับ
ลูกสาวเงินดีเนาะ
ลูกสาวเงินดีครับ
ลูกสาวเงินดีขาใหญ่ก็แม่พี่น้องเฮาควายสี่หาเดือนนี่ขาใหญ่ก็แม่นะครับ เขาหน่อยๆนะครับแต่ว่าลูกนี่ แต่ว่าลูกนี่
ผมหวานสิไปก็มีอะไรอยู่ดิ
เพราะเพราะว่ากระดูกมันหลายเนาะ
เมียนคุ้ยกระดูกใหญ่ไหม
กระดูกใหญ่ใหญ่ก็แม่หลายพี่น้องเฮาให้ว่าถือว่าเป็นแม่พันธุ์ทรงลูกได้ดีตัวหนึ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับตำนี้บ่มีตัว
เขามีจักตัว
ส่งให้ฟรีเนาะร้อยโลเนาะ
ครับ
ราคานี่พี่น้องเฮานะครับแต่ว่าก็พูดคุยต่อรองเอาพี่น้องเฮาอยากได้ตัวใดก็คือว่า อยากได้ยกไปทั้งสองตัวนี่เอาไปเลี้ยงใส่กันไว้ก็สบายเนาะ
ครับมีราคาให้ครับถ้ายกมีราคายก
มีราคา
ยกชุดไปเนี่ยนี่เทิงสองนี่มีราคาให้อยู่
ก็ก็สิมีราคาให้พิเศษเนาะ
ครับ
พิเศษพี่น้องเฮานี่นะครับ ได้การอยู่พี่น้องเฮาเอา มักตัวใดยังโทรมาสอบถามนะเพิ่นอีกรอบนะครับเบอร์โทร
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
หนึ่งสองเก้าเจ็ด
หนึ่งสองเก้าเจ็ดเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์
ครับ
โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับสำหรับมื้อนี้พ่อไว้สำนีสักก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ